ลูกอีสาน ครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันช่วงที่สองช่วงที่สองคุณไม่มีแนวสีมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เกี่ยวกับเรื่องเสเล็ดครับ
ครับ
เสเล็ดก็คือเสแดงเสี่ยวของเสดำครับเชิญคุณไม่ครับ
ครับพอดีได้รับข่าวด่วนเข้ามา ข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าแหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพเขาออกมาเปิดเผยได้เกี่ยวกับคำสั่งที่จะปลดเสแดง
ครับ
มีพี่น้องติดตามความเคลื่อนไหวของเสแดงหลายจ้าพง
ครับ
บัดนี้มีผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวนายทหารระดับสูงของกองทัพบก
ครับ
ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เสนอคำสั่งปลดพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง
ครับ
ซึ่งเพิ่นเนี่ยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งกองทัพบก ได้ออกจากราชการว่าซั่นว่า
ครับ
ซึ่งหนังสือดังกล่าวเนี่ยได้เสนอถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี นายอภิสิทธิ์เนี่ยก็ได้มีการเซ็นคำสั่งเห็นชอบกับคำสั่งปลดพลตรีขัตติยะสวัสดิผลแล้วโดยคำสั่งปลดออกจากราชการเนี่ยได้ดำเนินการมาระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอน การดำเนินการอยู่ว่าซั่นว่าสำหรับพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงเนี่ยขณะนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ครับ
ถูกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
ครับ
ออกหมายจับตามความผิดฝ่าฝืนพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและกระทำความผิดในข้อหาก่อการร้าย
ครับ
เป็นข้อหาใหญ่
คุณไม่ ถ้าเป็นผมเป็นเสแดงเนี่ยผมบ่ให้เขาปลดครับ
ครับ อืม
ถ้าผมเป็นเสแดงผมสิเฮ็ดอยู่สองสามข้อ
ลาออก ลาออกอีกบ่
หนึ่งลาออกครับ
ครับ
สองผมมีกัดลิ้นอยู่ของตาย
<laughs>
เพราะหยังครับเพราะว่าคนเฮาถ้าเฮ็ดซัวๆกับชาติบ้านเมืองเนี่ย
ครับ อืม
บ่ต้องให้เขาจับได้หรอก
ครับ
รู้อยู่แก่ใจเฝ้ากัดลิ้นเจ้าของตายด้วยครับเพราะว่าถ้าเป็นผมเนี่ย เฮ็ดให้คนตายหลายหรือสิไปพาคนมาฆ่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ย
อืม
หรือสิใส่ซากศพเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายใหญ่เจ้าของบ่ครับ ผมเห็นภาพ คุณทักษิณเนี่ย วิดีโอลิงหรือทวิตเตอร์เพราะว่าเพิ่นเป็นนักร้องลูกทุ่งไปแล้วไอ้หนุ่มทวิตเตอร์
ครับ อืม
ผมจะแต่งเพลงนี้อยู่ให้คุณทักษิณ
ครับ
เสียเลดเนี่ยครับนอนเมียบเอเลียดคือเด็กน้อยนี่ไหมคุณทักษิณก็คือผู้ใหญ่นั่งคนละสั้นเนี่ย
อืม ครับ
ใส่ชุดทหารแท้ๆไปนั่งกับพื้นครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นตำรวจกับพันโท เสียเลดเนี่ยคือพลตรีนะครับ
ในพลด้วยนะ
นายพล
ครับ
เอามาให้จ่าพงเถอะครับเสียดายยศครับ <laughs> ผมเสียดายมันผสมดอก แล้วก็การที่ให้คนไปคู่ครอบครัว คู่ลูกคู่เมียนั่นคือเศร้าซะครับ บ่ต้องไปคู่
อืม
ถ้าสิไปขาจ่าพงกับพูดละระเบิดไปใส่รถกองบังคับการอุดร จ่าพงอยู่หันครับหรือเสียแดงไปผู้เดียวก็ได้ครับจ่าพงบ่ยานนี่แหละครับแต่ว่าอย่าเล่นแบบหมามูอย่าเล่นหมารอบกัดครับ โทรศัพท์หาก็ได้ครับบ่ได้นักเลงเด้กสิไปเว้าดีๆนี่แหละครับเสียแดง ก็สิเว้าดีๆงามๆว่าเป็นหยังก็ท่านเดี๋ยวนี้มันก็พวดคือเกินแต่บัดเหลียวมันคือจังขี่ไก่ปลอมนี่ไหม
อืม
มันคือพวดคือเหลือแต่เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปเขาสอบหรอกครับกัดลิ้นเจ้าของตายหมดแต่มันผมเนี่ย ถือว่าเหตุคักไปนั่นเป็นลูกผู้ชายเสียชีพอย่าเสียสัตว์อย่าตาขาวมากกว่าตาดำเสียแดง อย่าย่านครับอย่าเอาคนมาเป็นหมู บ่ต้องเอาคนมาเป็นหมูหรอกครับคือเจ้าของเหตุที่อย่างมันต้องรับ พี่น้องประชาชนคนเบิ่งทั่วประเทศ ถ้าเป็นผมอีหลีเนี่ยคนไม่ผมกัดลิ้นเจ้าของตายอีหลีผมบ่อยู่
อืม ไปคู่ฮอดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพุ่นเด้
ครับ ครับไงครับครับไงอีหลี
พอบอทบ ครับ ไปคู่ฮอดนายเจ้าของ
ครับ
บัดนี้ระเบิดดังอยู่ในกรุงเทพหลายคนก็มีข้อสังเกตว่าแม่นฝีมือพวกพ้องเพิ่นบ่
ครับ
เพราะว่าที่ออกมานี่ก็ชัดเจนว่ามีทหารแต่งมู่ ทหารนอกกรอบเนี่ย
คุณไหม ตั้งแต่ถือไม้จับคนใจบ่ใจมันบ่ได้เบิ่งยากเลย
ครับ
ผู้นั้นหนีออกนอกประเทศพุ่นเนาะ
อืม
ถ้าใจอีหลีเปียงต้องเลียนแบบสุนัขรอบกัด
ครับ
เปียงต้องเลียนแบบบักหมามู
อืม
เขาว่าใส่ชุดทหารหรอกครับแสดงว่าย่านจิโกทีการใส่ชุดทหารเนี่ยคือย่านจิโกทีครับล่องใส่เสียสีอื่นแหมเด็กน้อยเลี้ยงกล้วยเขาสิไล่ยองเอา นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดดีเฮากับเคารพ แต่ถ้าผู้ใดเกินไปเฮ็ดกับบ้านกับเมือง มันบ่มีไผย่านไผดอกครับมนุษย์เนี่ยเขาย่านความดี
ครับ
แม่นบ่ครับคุณใหม่ แล้วก็เรื่องคุณขวัญชัยก็คือกัน ได้ยินข่าวว่าสิไปจัดอีหยังนี่ล่ะอยู่อุดร
โอ้
ยิ่งเอาสามเกลือไปรอบนี้ล่ะโอ้ยหลากสีเขาสิไปต้อนรับตั้งแต่อยู่สนามบินบนครับ
บัดนี้เห็นว่าสิไปจัดทุ่งศรีเมือง
มันบ่คือเก่าหรอกครับสถานการณ์อุดร
เอาบัดนี้มีมีอาณาจักรเสื้อแดงอยู่มีพื้นที่อาณาจักรอยู่หลายไร่เนี่ย
ครับ
สิบหกไร่เนี่ยก็คือบ่ไปจัดอาณาจักรเจ้าของ พื้นที่ทุ่งศรีเมืองเขามีการปรับปรุงอยู่ตอนนี้บ่แม่นว่าอยากสิไปใส่พื้นที่นั่นก็สิไปใส่ได้ตามเพื่อใจงานมันเกิดเจ้าของก็สิไปจัดอยู่ทุ่งศรีเมืองมันบ่ถูกต้องมันเป็น
ครับ ฉลองเครื่องราชก็สิไปจัดอยู่หัน
เออ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณสิไปจัดเฮ็ดหยัง
คืออีหลีแล้วมันก็เป็นที่สาธารณะแต่ว่าก็ที่จัดก็จัดได้อยู่
ครับ ก็ต้องเบิ่งความถูกต้อง
นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดสิส่ง อ่า เอส เอ็ม เอส เข้ามาส่งข้อความได้ที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์สาม
ครับ
สี่หกสี่ สองสองศูนย์สาม
อ่าเนี่ย
บ่จำเป็นต้องย่องหรอกครับ
อยู่หน้าจอเนี่ยพอดีนี่เขาเขียนไว้เออ
มันสิด่าก็ได้เพราะว่าจ่าพงสารคามพร้อม
ส่งมา
คือผมเลือกข้างแล้ว ผมสิอยู่ข้างประเทศไทย ผู้ใดสิอยู่ข้างคุณทักษิณอยู่ข้างเสือแดงก็ก็บ่ได้ว่าเพราะว่าเฮาบ่มาเฮ็ดตัวเป็นอีแอบสสพรรคเพื่อไทยนโยบายก็เขียนออกมาหมดครับ บอกว่าหนึ่งผมจะสร้างรัฐไทยใหม่ บอกไปเลยครับแล้วผมสิล้มเจ้าก็ว่าไว้รถครับอย่าทำตัวเป็นอีแอบ
สอง อ่าสองนี่สิภาพพี่น้องลมเจ้าก็เขียนไปเลยนโยบายอ่าให้ชัดเจนไปเลย
เอาไหมครับ แล้วใครจะจะไปกับพวกคุณอ่ะ
อ่า
คือหนึ่งย่อมทรยศพวกคุณเนี่ย สิไปซื่อสัตย์อย่างกับคนที่ใจคด คนทรยศต่อพี่น้องทั้งชาติไทยเนี่ยเขาบ่อยู่น้ำดอกครับ ถ้าพาไปเฮ็ดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไปด้วย แต่บ่แม่นว่าคุณเป็นนายคุณสิมาสั่งเฮาไปเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนตำปาตะพืชตะพื้เนี่ยเฮาบ่ไปน้ำเด้อครับ เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็ต้องคิดว่าอย่าใส่ศพของพี่น้อง สิก้าวเหยียบยำเป็นบันไดไต่มาจากมอนโตเนโก สิมาสู่ประเทศไทยเนี่ยมันบ่คือดอก เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแม้แต่ขวัญชัยกับอุดรจักสิกลับได้หรือบ่ได้ อย่าคิดว่าสามเกลือสิไปลงเครื่องบินอย่างภาคภูมิใจอยู่สนามบินอุดรอย่าคิดครับ
บัดนี้เขาสิเฮ็ดขึ้น
อย่าคิด
มักไปไล่เขาไปคู่เขาไปด่าเขาบัดนี้กลุ่มเสือหลากสีพี่น้องคนอุดรเขาบ่ยอมบัดนี้
ครับ เขาบ่ยอมครับหลายก็สีแดงครับ
เขาบอกว่าคุณนี่เอาชื่อเสียงของคนอุดรนี่ไปทำลายนายขวัญชัยไพบนา
ครับ
คุณไปตั้งชมรมคนรักอุดรถ้ารักอุดรคุณเคยเฮ็ดคุณงามความดีให้พี่น้องคนอุดรบ่
รัฐมนตรีเขาไปแจกข่าวสารพี่น้องบ่ได้ไปไล่เขา
เออ ก็ไปไล่เขา นายกลงหนองคายคุณก็ไปไล่เขาไปพังประตูศาลากลางจังหวัดล่าสุดเนี่ย
ไล่เขา ครับ
บัดนี้ไปปิดสถานีรถไฟไปปล่อยล่มยางของทหารเขาทั้งที่ทหารเขาสิกลับบ้าน
ครับ
ไปหาลูกหาเมียเขา
ครับ
การกระทำจังสิบ่แม่นไปไล่ผู้ว่าสองคนผู้ว่าก็เป็นคนอุดรเขาเป็นคนบันเชียง
ครับ
คุณเป็นคนสุพรรณหนีตายจากสุพรรณมาขอนแก่นแล้วมาอยู่อุดรธานีแล้วไปไล่คนอุดรมันถูกต้องบ่
คุณไม่ครับผมสับสนไหม
เออ
มือหนึ่งอยู่เวทีราชประสงค์ท่านจะได้พบกับผู้ว่าราชการคนใหม่
ครับ
ขวัญชัยไพพนาผู้ว่าอุดร
อืม
อีหลีแล้วผู้ว่าอุดรชื่อนายอำนาจประการรัตน์
ครับ
ผมก็บ่ได้เขียนคำว่านายขวัญชัยไพพนา แล้วขวัญชัยไพพนาเนี่ยเฮ็ดตัวคือเป็นเจ้าเมืองอุดร
อ่า
ผู้ใดสิไปจัดกิจกรรมกิจการอีหยังบ่ได้ครับต้องผ่านขวัญชัยหมดเฮ็ดตัวคือยังเจ้าพ่อ
ไล่เขาเบิดด่าเขาเบิดคู่ขาคู่แข่งเขา
เพราะผมไปอ่านสื่อครับผมเป็นคนสารคาม
อ่า
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพลตรีหม่อมราชวงศ์อะไรยังก็ อ่า
กรมหลวงประจักษ์
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมพลตรีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมก็บ่แม่นสื่อขวัญชัยไพพนานี่แหละครับเป็นสื่อเจ้าเมืองอ่ะ
พลตรีกรมหลวงประจักษ์ครับ อ่า
คือสิโพดคือสิเกิน คือสิไงขับฟ้าครับแต่ครับ คือบางครั้งเนี่ยย่องเจ้าของแล้วก็ด่าผู้อื่นสรุปแล้วก็คือกับเคาะกับปูหาเงินครับ
อ่า
ใส่เหรียญสิบบาท ไอ้พงมาสั่นไอ้จ่ากระจอกมึงไม่ต้องมาใส่ร้ายกูหรอกมาสั่นพี่น้องอย่าไปฟังมันมาสั่นว่าบัดเอาไปเอามาย่อมรับครับเหรียญอันละสิบบาทแสนเจ็ดนะครับ
อ่า
ซื้อเมื่อนั้น แล้ววันนี้มีจักเซ็นละครับเหรียญขวัญชัย
เส้นหนึ่งนาฬิกาเรือนทองอีก
ตั้งแต่กี้กับว่ามัน
แหวนเพชรแหวนทองสร้อย
ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เต็ม
ไปอยู่สารคาม กับไปอยู่ซอยบุปผาสวรรค์ กับไปจัดรายการอีหยังบุเป็นสื่อภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเพิ่นก็อ่านบ่ออกดอกเพิ่นให้เขาเขียนเป็นภาษาไทยกับวีเลิฟอุดรดอทเน็ตก็เขียนว่าแหวนสระอีกับวีอย่างที่แหละครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปจัดรายการอยู่อยู่อยู่สารคาม
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเปิดเพลงฝรั่งมาสั่นว่าแต่ว่าอ่านฝรั่งบ่ออกดอก
เออ อ่า
แต่ว่าก็ให้เขาซอยแปลซอยเว้าซอยเจรจาซอยเขียน แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาก็เลยไปเฮ็ดซิ่งซิ่ง
ครับ
อยู่น้ำสายยันเชียร์ได้สายยันกับโว้พื้นยอดรักหนีไปนอนน้ำยอดรักมัน
อ่า
พอเชียร์ได้ยอดรักก็หนีมานอนน้ำสายยันครับ
อ่า
ได้ยินข่าวว่า ไปยืมเงินแม่หยอกแม่ยกสามสี่หมื่นหนีเขามาหอดบ่ใส่เขาซ้ำครับ
อ่า หากินกับวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำ
ไปตั้งวงสถานีไปตั้งสถานีเถื่อนอยู่สารคาม
อ่า
อ่าอยู่หมู่บ้านไทยสมุทร
ครับ
ก็ไปข้างคาไฟเขาแล้วก็หนีไปอยู่น้ำซิ่งซิ่งหนีไปอยู่ขอนแก่นเปิดแลบไปอยู่อุดร
เออเออ คือจังอยู่ดอยไปตั้งอยู่ตลาดเปิดไทยก็ไปข้างค่าที่ค่าไฟเขาบ่จ่ายเขามาตั้งอยู่นี่เด้บ้านน้องเด็กซอยเก้านี่เด้เออ
พวกว่าย่ำไปกินข้าวกินเหล้าน้ำกันวางในหูจักบ่
ว่าจังได
โอ้ยพงถ้าพี่ไม่แน่เลยพี่ไม่ได้นั่งรถเบนซ์หรอโว้ยบ่แน่นะบ่ได้นั่งรถเบนซ์หรอโว้ยบัญชีคุยนะนะกันบ่แน่บ่ได้นั่งรถเบนซ์ดอกว่าซั่นว่า
เอ อ คุยอ่ะ เออ
แต่บัดมือว่านมือก้อนเนี่ยตอนนั้นเพิ่นบอกว่า เงินผ้าป่านี่สิได้ประมาณยี่สิบล้าน
ครับ
เจ้าพงสารคามว่าจ้างก็บ่เกินหกล้าน
อืม
ผมก็ย่านแพ้เราอยู่เด้อีหลีแล้วเราได้ห้าล้านเจ็ด
ครับ
เราบอกว่ายี่สิบล้านอัพมาซั่นว่าโอ้ยจ่าพงกับไม่กับแอดเซอร์วิส กับเพศไทยกับเกษมสุขก็บอกพี่น้องตั้งกองผ้าป่ายกขวัดครับมันจังได้บุญ
อ่า
พี่น้องสิไปห้อมบุญน้ำวัดขวัญชัยวรารามเนี่ยมันบ่ได้บุญดอกย่างหลายก็ไปให้เมียน้อยไหม
อ่า
ยีตะแกเมียน้อยเฮหันเฮนี่นะครับ คือไอ้รวยรถหกเจ็ดคันผมก็บ่ได้ว่าอิจฉาเด้ครับพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นเงินทุกบาทที่พี่น้องมาบริจาคผู้ลังคนเขาศรัทธาทักษิณ
ครับ
ก็อย่าสามารถใส่วิกฤตให้มันเป็นโอกาส
อ่า